แมวแมว แมว ตอนที่สิบแปดตัวข้านั้นเคยขอร้องท่านไว้ว่าเทียนเหวินมีท่าไม้ตายไร้จุดบอดอย่างหนึ่งชื่อเรียกง่ายดายยิ่งนักมีเพียงคำเดียวลมทันทีที่ใช้ออกไปบริเวณโดยรอบจะย่อยยับไม่เหลือซากโมหรานย่อมรู้ถึงความร้ายกาจของลมทั้งพละกำลังของชูวันหนิงเขาเองก็กระจ่างแจ้งไม่จำเป็นต้องกังวลเขามองบุรุษหน้าซีดเผือกในชุดวิวาสีเลือดจากนั้นกระชัดยันไล่ปีศาจไม่กี่แผ่นสุดท้ายออกไปช่วยชูวันหนิงประวิงเวลาอีกเล็กน้อยก่อนจะทะยานกายออกไปนอกวงล้อมมือหนึ่งกอดสือเมื่ออีกมือหนึ่งคว้าตัวผู้เหรินน้อย ผลักคนหมดสติทั้งสองไปหลบในที่ไกลไกลชูวันหนิงคมกั้นความเจ็บปวดฝืนขยับมืออีกข้างเทียนเหวินพันระเบิดประกายสีทองแสบตาออกมาจากนั้นเขาก็กระตุกเทียนเหวินกลับมาทันที ทันทีที่เจ้าภาพผีหลุดจากการควบคุมก็กระโดดขึ้นมาพุ่งเข้าใส่ชูหวันหนิงด้วยใบหน้าบิดเบี้ยวชุดคลุมของชูหวันหนิงราวกับเปลวไฟท่ามกลางพายุคลั่งม้วนตลบร่ายระบำสีหน้าเขาดุร้ายไหล่ชุ่มโชกด้วยโลหิตครึ่งแถบทันใดนั้นเขาก็เงื้อมือขึ้นประกายสีทองเทียนเหวินรุนแรงยิ่งกว่าเดิมจากนั้นก็ถูกชูหวันหนิงเหวี่ยงเป็นวงกลมแส้หลิวพลันยืดยาวออกมาอีกหลายสิบฉือเหวี่ยงจนกลายเป็นลมหมุนสีทองดูราวกับน้ำวนก็มิปาน กวาดผีร้ายซากศพกุมารทองกุมารีหยกรวมถึงเจ้าภาพผีที่คำรามด้วยสีหน้าบิดเบี้ยวเข้าสู่ใจกลางของลมหมุนและแล้วก็ถูกพลังอันรุนแรงรวดเร็วของเทียนเหวินบดขยี้จนแหลกละเอียดในพริบตา ลมหมุนเปลี่ยนพลังทำลายล้างต้นไม้ใบหญ้าโดยรอบถอนรากลอยขึ้นจากพื้นไม่อาจรอดพ้นเช่นกันพายุลูกยักษ์ที่มีชูหวันหนิงเป็นศูนย์กลางสาดแสงทองเจิดจ้าออกมาฟ้าดินมืดมนไปชั่วขณะ ทรายและหินปลิวกระจายลงศพก็ดีซากผีก็ช่างล้วนเป็นดังปุยฝ้ายเบาหวิวในสายลมหมุน เมื่อถูกกวาดม้วนเข้าไปถูกเทียนเหวินหมุนด้วยความเร็วสูงปั่นจนแหลกลานละเอียดเป็นจุนนับหมื่นชิ้นเมื่อทุกอย่างสงบลงรอบตัวชูวันหนิงก็ราบเป็นหน้ากองเปลี่ยวร้างวังเวง นอกจากตัวเขาที่ยืนอยู่และเพียงลำพังในชุดวิวาแดงสดราวกับบัวแดงแรกแย้มหายทางโปรยปลายแล้วก็มีเพียงกองกระดูกขาวแหลกละเอียดเกลื่อนพื้นกับเทียนเหวินหน้าสะพรึงที่สาดประกายสีทองดังชาชา เมื่อมองจากมุมนี้เหมือนว่าการเคี่ยนเหล่าศิษย์ในยามปกติของชูหวันหนิงนับว่าอ่อนโยนอย่างยิ่งแล้ว ด้วยท่าทางของเขาในวันนี้หากเขาต้องการต่อให้ล้างศิษย์ทั้งแท่นซานเอื้อจนป่นปี้ในชั่วพริบตาก็ใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้ ประกายสีทองค่อยๆรอนแสงลง เทียนเหวินแปรสภาพเป็นสะเก็ดดาวผสานเข้าไปในฝ่ามือของชูหวันหนิง เขาพรูลมหายใจนิ้วหน้าคมกั้นความเจ็บปวดที่หัวไหล่ค่อยๆเดินไปหาศิษย์หลบอยู่ไกลออกไปซือเม่ยเป็นอย่างไรบ้าง เมื่อมาถึงข้างกายพวกเขาชูหวันหนิงสะกดความเจ็บปวดพางถาม โมหรานก้มหน้ามองคนงามแซ่ซือที่ศพสลายในอ้อมกอดตนอีกฝ่ายยังคงไม่ได้สติลมหายใจโรยรินยิ่งนัก แก้มเย็นเฉียบเหตุการณ์นี้ช่างคุ้นตาเหลือเกินเป็นฝันร้ายโมหรานไม่เคยหลุดพ้นได้เลยตอนนั้นซือเม่ยก็นอนในอ้อมกอดเขาเช่นนี้ค่อยๆหมดลมหายใจไปชูหวันหนิงยอบง่ายลง ตรวจชีพจรที่ลำคอของเฉินฟูหรนได้ซือเม่ยจากนั้นก็พึมพำเสียงเบาหึยายถูกพิษลึกเช่นนี้โมหรานเงยหน้าทันควันถูกพิษหรือท่านบอกว่าไม่เป็นไรมิใช่หรือท่านบอกพวกเขาเพียงแค่ถูกมนต์สะกดมิใช่หรือชูหวันหนิงมุ่นคิ้วจะภาพผีอาศัยผงหล่อหอมลวงจิตนั่นคือพิษชนิดหนึ่งเดิมข้าคิดพวกเขาแค่ถูกพิษเพียงผิวเผินคิดว่าพวกเขาจะรับพิษลึกเพียงนี้ ส่งพวกเขากลับบ้านสกุลเฉินก่อนชูหวานหนิงกล่าวถอนพิษไม่ยากไม่ตายก็ดีแล้ว <coughs> น้ำเสียงเขาเย็นชาไม่หวั่นไหวเท่าใดนักแม้ยามปกติชูวันหนิงมักจะพูดจาเช่นนี้แต่พอยินในยามนี้ก็ชวนรู้สึกว่าช่างว่าเขาไม่แยแสไม่มีความใจดีอย่างแท้จริง โมรานพันนึกถึงวันที่หิมะตกหนักวันนั้นขึ้นมาเขาคุกเข่าอยู่ท่ามกลางหิมะกอดซิเมอร์ที่พลังชีวิตค่อยๆเหือดหายไปทีละน้อยไว้ในอ้อมอกน้ำตาอาบหน้าร้องอ้อนวอนจนเสียงแหบแห้งขอร้องให้ชูวันหนิงหันมามองศิษย์ของเขาสักแวบหนึ่งขอร้องชูวันหนิงยื่นมือมาช่วยชีวิตศิษย์ของเขาแต่ตอนนั้นชูวันหนิงเอ่ยว่าอย่างไรก็เป็นน้ำเสียงไม่ใยดีเช่นนี้เป็นน้ำเสียงเรียบเฉยเช่นนี้ ปฏิเสธการคุกเข่าอ้อนวอนขอคนเพียงครั้งเดียวในชีวิตของโมรานเช่นนี้ท่ามกลางหิมะร่างในอ้อมกอดก็เย็นเยียบเหมือนจะละเหมือนละอองหิมะที่ตกลงบนหัวไหล่และหางคิ้ววันนั้นชูวันหนิงสังหารศิษย์สองคนกับมือคนหนึ่งคือซือหมิงจิ้งที่เขาช่วยชีวิตได้แต่ไม่ช่วย อีกคนหนึ่งคือเมื่อเหวยอีทุกเข่าท่ามกลางหิมะโศกเศร้าจนหัวใจไม่รับรู้อะไรอีกเลย ในใจพรานมันเกิดความลนลานความอำมหิตโหดเหี้ยมที่เลื้อยผ่านเกี่ยวรัดเหมือนอสรพิษความไม่ยินยอมและความคลุ้มคลั่งชั่วขณะนั้นก็อยากบีบคอชูหวานหนิงดึงเปลือกนอกที่ดูจริงใจหน้าคบหาทิ้งไปเผยตัวตนชั่วร้ายออกมาเหมือนวิญญาณอาฆาตที่หลบหนีมาจากชาติก่อนฉีกถึงกัดขย่ำเขาถามเขาทวงชีวิตจากเขา ทวงชีวิตของศิษย์ไร้การช่วยเหลือท่ามกลางหิมะสองคนนั่นแต่พอเงยหน้าขึ้นสายตาพรานตกอยู่หัวไหล่โชกเลือดของชูหวานหนิงเสียงคำรามเกิดเครียดสัตว์ป่าถูกสะกดไว้ในทันที เขาไม่ได้พูดอะไรอีกเพียงจ้องหน้าของชูวานหนิงนิ่งนิ่งด้วยแววตาที่แทบเต็มด้วยความเคียดแค้นชิงชังชูวานหนิงไม่ได้สังเกตเห็นผ่านไปครู่หนึ่งเขาก้มหน้าลงอีกครั้งมองไปหน้าซูบซีดของซือเม่ย หัวสมองค่อยๆว่างเปล่าหากครั้งนี้เกิดอะไรขึ้นกับซือเม่ยอีกเช่นนั้น <coughs> คนในอ้อมกอดพลันกระอักไอทีๆออกมาโม่รานอึ้งไปหัวใจสั่นไหวซือเม่ยลืมตาขึ้นช้าๆเสียงแหบพร่าอ่อนแรงอย่างยิ่ง อาราดใช่ข้าเองโมรานดีใจเจียนครั่งหมอกดำสลายไปตาเบิกกว้างฝ่ามือทาบแก้มที่เย็นเล็กน้อยของซือเม่ยแววตาวูบไหวซือเม่ยรู้สึกอย่างไรบ้างไม่สบายที่ใดหรือไม่ ซือเม่ยหัวเราะเบาๆคิ้วตายังคงอ่อนโยนก่อนหันไปกวาดตามองรอบๆเรามาอยู่ที่นี่ได้อย่างไรเหตุใดข้าถึงหมดสติไปเอ๊ะอาจารย์ <coughs> ศิษย์ไร้สามารถศิษย์ศิษย์ชูวันนิ้งกล่าวว่าไม่ต้องพูด เขาป้อนลูกกลอนเม็ดหนึ่งใส่ปากซือเม่ยในเมื่อพื้นแล้วก็อมลูกกลอนสลายพิษนี้เอาไว้ก่อนห้ามกลืนลงไป ซือเม่ยอมยาเข้าไปพลันตกตะลึงใบหน้าเดิมไร้สีเลือดยิ่งซีดเผือดกว่าเดิมจนแทบจะโปร่งใสอาจารย์เหตุใดท่านได้รับบาดเจ็บบนร่างมีแต่เลือดชูวันนี้ยังคงเย็นชาอยู่เช่นนั้นนิ่งสงบไม่หวั่นไหวน้ำเสียงชวนให้คนโมโหตายได้ไม่เป็นไรเขาลุกขึ้นเหลือบมองโมรานแวบหนึ่งเจ้าเจ้าหาวิธีพาสองเขากลับบ้านสกุลเฉินซือเม่ยฟื้นแล้วความมืดมนส่วนลึกในใจโมรานพลันถูกกดลงไปเขารีบพยักหน้าตอบว่าได้ข้าจะลงหน้าไปก่อนเรื่องต้องถามคนสกุลเฉินชูวันหนิงว่าพรางหานกายจากไปเผชิญหน้าราตรีอันมืดมนไพศาล รอบด้านมีแต่สมทุมพุ่มไม้รกเรื้อนในที่สุดก็ไม่อาจทนได้คิ้วขมวดมุ่นเผยสีหน้าเจ็บปวดออกมา <coughs> หัวไหล่ถูกห้ากรงเล็บ กระดูกขาวทะลวงเนื้อและเอ็นล้วนฉีกขาดกรงเล็บกระดูกขาววิญญาณของเจ้าภาพผีตอนนั้นแทงนึกถึงกระดูกต่อให้แซงวางท่าทีสงบนิ่งข่มกั้นความเจ็บปวดอย่างไรต่อให้สกัดปราณห้ามเลือดไม่ให้ถึงขั้นเสียเลือดจนหมดสติอย่างไรสุดท้ายเขาก็ยังคงเป็นมนุษย์ ยังรู้สึกเจ็บปวดเจ็บปวดแล้วอย่างไรเล่าเขาเดินไปข้างหน้าทีละก้าวชุดมิวาพริ้วสะบัด หลายปีมานี้ผู้คนล้วนเคารพเขายำเกรงเขาว่ามีใครกล้ายืนเคียงข้างเขาไม่ใครสนใจเขาเขาเองคุ้นเคยกับมันมานานแล้ว หวานเยี่ยอี้เหิงปยโต้ยเซียนจุนตั้งแต่ศีรษะจดเท้าไม่ผู้ใดไม่มีผู้ใดรักชอบเป็นตายเจ็บป่วยไม่ผู้ใดใส่ใจ เขาเหมือนคนที่เกิดมาโดยไม่ต้องการประคับประคองจากผู้อื่นไม่ต้องการที่พึ่งพาใดๆทั้งไม่ต้องการผู้ใดมาอยู่เคียงข้าง ดังนั้นจึงไม่จำเป็นต้องโอดครวญด้วยความเจ็บปวดร้องไห้ยิ่งไม่จำเป็นกลับไปพันแผลให้ตนเองเฉือนเนื้อที่เปื่อยยุ่ยทิ้งทายารักษาบาดแผลก็สิ้นเรื่องแล้วไม่มีผู้ใดสนใจข้าก็ไม่เป็นไรถึงอย่างไรข้าก็ใช้ชีวิตผ่านมาด้วยตัวคนเดียวหลายปีมานี้ก็สบายดีข้าดูแลตนเองได้ เมื่อมาถึงหน้าประตูบ้านสกุลเฉินยังไม่ทันก้าวเข้าเรือนได้เสียงกรีดร้องแทบขาดใจจากด้านในชูหวานหนิงรีบรุดเข้าไปทันทีโดยไม่สนใจว่าบาดแผลของตนจะปริแตกเห็นเพียงฟูเหรินผู้เฒ่าเฉินผมเผ้ายุ่งเหยิงดวงตาหลับสนิทวิ่งไล่บุตรชายและสามีของนางไปทั่วห้องโถงมีเพียงบุตรสาวคนสุดท้องที่ไม่มีใครสนใจนางยืนอยู่ข้างๆอย่างตื่นตระหนกหดตัวเล็กรีบสั่นเธอไม่หยุด พอเห็นชูวันหนิงเข้ามาเศรษฐีเฉินกับบุตรชายคนเล็กสุขแผดเสียงร้องพรางวิ่งเข้ามาหาเขาท่านนักพจน์ท่านนักพจน์ช่วยด้วยช่วยด้วย ชูวันหนิงขวางอยู่หน้าพวกเขามองฟูเหรินผู้เฒ่าเฉินที่ดวงตาหลับสนิทเอ่ยเสียงเกรี้ยวให้พวกท่านเฝ้านางไว้ไม่ให้นางหลับมิใช่หรือเฝ้าไม่ไหวภรรยาข้าสุขภาพไม่ดียามปกติล้วนนอนแต่หัวค่ำหลังจากพวกรุ่นไปที่แรกนางยังฝืนได้ต่อมาก็เริ่มสับประงกจากนั้นก็เริ่มคุ้มครั่งเอาแต่ร้องว่าร้องว่าเศรษฐีเฉินหลบอยู่ด้านหลังชูวันนิ้งตัวสั่นเทิมไม่ได้สังเกตเลยว่าบนตัวนักพจน์สวมชุดมงคลอยู่ทั้งไม่สังเกตเห็นบาดแผลหน้าสยดสยองบนหัวไหล่ชูวันนิงด้วยชูวันนิงมุ่นคิ้วถามว่าร้องว่าอะไร เศรษฐีเฉินยังไม่ทันเอ่ยปากฟูเหรินคุ้มครั่งไปแล้ววันนั้นก็ยิ้มแยกเขี้ยวพุ่งเข้ามาปากร้อง เสียงโหยหวน ทว่าน้ำเสียงกลับเป็นสตรีวัยเยาว์ใจดำหลอกลวงใจดำหลอกลวงข้าพวกเจ้าชดใช้ด้วยชีวิตข้าจะพวกเจ้าไปตายทั้งหมด ชูวานนิงกล่าวว่าวิญญาณพยาบาทสิงร่างหันไปกล่าวเศรษฐีเฉินน้ำเสียงดุดันเสียงนี้ท่านคุ้นเคยหรือไม่ริมฝีปากของเศรษฐีเฉินสั่นเล็กสองตาหลุกหลิกกลืนน้ำลายด้วยความเลิกลักไม่รู้ไม่คุ้นไม่รู้จักท่านนภพช่วยด้วยขอท่านนภพช่วยกำจัดปีศาจ ยามนี้ผู้เหรินผู้เฒ่าเฉินพุ่งเข้ามาชูหวานหนิงยกแขนที่ไม่รับบาดเจ็บขึ้นสกัดนางเอาไว้สายฟ้าสายหนึ่งผ่าแสกหน้ากักนางไว้ในข่ายอาคมชูวันหนิงหันหน้ามาปลายตามองอย่างเย็นชาไม่รู้จริงๆหรือเศรษฐีเฉินพูดซ้ำไม่รู้จักจริงๆไม่รู้จักจริงๆชูวันหนิงไม่พูดให้มากความอีกเขาสะบัดเทียนเหมือนออกมารัดตัวผู้เหรินผู้เฒ่าเฉินอยู่ในข่ายอาคมเอาไว้เดิมเขาควรมัดเศรษฐีเฉินเพื่อสะดวกและสอบสวน ได้ง่ายกว่าทว่าชูวันหนิงมีหลักเกณฑ์ในการจัดการของตนเองเทียนเหวินของเขาไม่สอบสวนคนธรรมดาโดยง่ายเขาจึงทิ้งคนอ่อนแอหันไปหาวิญญาณพยาบาทร่างผู้หลน ผู้เฒ่าเฉินแทน สอบสวนผีกับสอบสวนคนนั้นแตกต่างกันเทียนเหวินสอบสวนคนคนจะทนไม่ไหวเอ่ยปากเล่าความตามตรงเทียนเหวินสอบสวนผีจะครอบจะครอบข่ายอาคมมีเพียงชูวันหนิงกับผีอยู่ด้วยกันผีเมื่ออยู่ในข่ายอาคมขึ้นร่างเดิมเมื่อยังมีชีวิตและยอมให้ข้อมูลแก่ชูวันหนิง เปลวไฟลุกออกจากเทียนเหวินไล่ไปตามแส้จากฝั่งชูวันหนิงไปยังฟูหลนผู้เฒ่าเฉินฟูหลนผู้เฒ่ากรีดเสียงร้องพลันเริ่มชักกระตุกเปลวไฟสีแดงบนแส้หลิวพลันเปลี่ยนเป็นลูกไฟวิญญาณสีฟ้าจากนั้นก็เริ่มลุกไหม้จากด้านหลังด้านทางด้านฟูหลนผู้เฒ่ามาทางชูวันหนิงอีกครั้ง ชูวันหนิงหลับตาลงเปลวเพลิงร้อนแรงลุกลามตามแส้หลิวมายังฝ่ามือเขาทว่าลูกไฟวิญญาณไม่อาจทำอันตรายเขาได้เมื่อลามเลียมาถึงแขนจนถึงหน้าอกแล้วก็มอดดับไปคนสกุลเฉินมองเหตุการณ์ตรงหน้าด้วยความตื่นตระหนกและหวาดผวารู้ชูวันหนิงทำอะไรอยู่ขนตาชูวันหนิงสั่นไหวเบาๆสองตายังคงปิดอยู่เบื้องหน้ากลับค่อยๆปรากฏประกายแสงสีขาวจากนั้นก็เห็นเท้าเล็กๆขาวผ่องดุจหยกข้างหนึ่งก้าวออกจากลำแสงนั้นหญิงสาวอายุประมาณ สิบเจ็ดสิบแปด ปีนางหนึ่งปรากฏขึ้นในคันลองสายตา จบตอนครับขอบคุณครับ